ภูพอเพียงสวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ในช่วงฤดูฝนของเขาใหญ่ครับ อากาศในช่วงฤดูฝนของเขาใหญ่ สดชื่นและเย็นสบายเหมือนช่วงฤดูหนาวเลยนะครับ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศาครับ ตื่นยามเช้าได้เดินออกกำลังกาย ในโครงการที่มีสวนแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอมและให้ดอก สดชื่นและสดใสมากเลยนะครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ใกล้ที่จะพัฒนา ในส่วนของการปรับถมพื้นที่ และปลูกต้นไม้ในพื้นที่สองข้างถนนและพื้นที่รอบรั้วใกล้เสร็จแล้วครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ แบ่งปันที่ดินผืนเล็กๆ ให้กับเพื่อนและมิตรภาพที่ดี ให้ทุกคนได้มาสร้างบ้านอยู่อาศัย ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ ภายในโครงการของเราทั้งหมด 21 ไร่ครับ มีพื้นที่สวน และพื้นที่สวนแห่งความสุข ที่จะคอยเป็นพื้นที่กิจกรรมให้ทุกคนได้มาร่วมสร้างสรรค์ ปลูกผัก เก็บไข่ และเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของครอบครัว เป็นพื้นที่ที่อบอุ่นในการร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่มีทั้งหมด 45 แปลงครับ ตอนนี้เราจำหน่ายไปแล้วทั้งหมด 23 แปลงครับ สนใจโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ติดต่อได้ที่โทร 0619199891 ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจภูพอเพียงเขาใหญ่ สวัสดีครับ